Step ห้านี่คือได้แน่ๆการันตีหนึ่งตัวก็ผมซิงเดบองเข้ามา โคล่านี่ไง เอามันดอทไปแล้วนี่เฮ้ยดอทไปแล้วก็โดนมาดิอะ ร้องไห้แงๆมาครับผมนะโอเคเต็มที่กว่าอ่ะเต็มที่เลยอ่ะเต็มที่เลยอ่ะ สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผม Paedudnam กับเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush ตอนนี้มีตัวละครใหม่มาก็คือเป็นเรื่องของนี่ครับผมนะเฮมเมโปรนะครับตั๋วกองทัพเรือนั่นเองพูดก่อนว่าตั๋วทองถ้าหากว่าคุณเติมนะครับในหนึ่งใบตอนนี้มันก็จะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการฝากตังค์แป๊บนึงนะครับผมนะเออจะได้ไม่เป็นการเสียเพชรมากจนเกินไปนะครับผม ถ้ารวมเบ็ดเสร็จแล้วเสียทั้งหมดสามใบใบละร้อยสี่สิบเก้าก็ตีไปใบร้อยห้าสิบแหละการ์ดทองนะครับสามใบได้มาแล้วเนี่ยหมุนหนึ่งครั้งก็คือจะเอ่อหมุนหนึ่งทีเนี่ยก็จะเป็นห้าครั้งด้วยกันนะครับผมจะได้ห้าตัวก็สุ่มจะได้เฮเมโปเนาะ โดยที่เฮเมโปมันจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือนะครับผมนะเรือเอกนะครับผมนะมันเป็นมันเป็นนาวาเอกหรือนาวาโทวะผมลืมมาตัวเนี้ยบอกคือเรือเอกก็คือเรือเอกปะ ปกติมันจะเป็นนาวาโทวะโคบี้มันเป็นนาวาปะ นาวาโทนาวาเอก นะลืมละโอเคยัดไปครับผมนะซิงบอลเข้ามาโอ้โหสมบัติดำดาบแรกมาเรียบร้อยมันยากนะ ยากที่จะได้อู้โซโล โอ้ถ้าหากว่า กดสองสมมุติว่าเราเนี่ยกดอีกสองใบแล้วได้เฮมเมโป้หนึ่งตัวเนี่ยกูกลายเป็นลูกรักเกมนี้เลยมันยากโอกาสน่าจะเป็นแค่ศูนย์เปอร์เซ็นต์มันยากมากต่อให้มันยี่สิบเจ็ด จี อาร์ สมบัติดำก็จริงธงทองก็จริงภูทองก็จริงมันยากมากเนี่ยมันยากยากที่จะได้ผมพูดเลย เฮ้ยจอยสั่นเลยอ่ะเฮีย เฮ้ยเฮมเมโป้มาครับผมนะ ไอ้ จอยกูสั่นแขกๆคือแบบว่ามันต้องได้ของดีไหมพ่อว่าอย่างเงี้ยเออหูกูกลายเป็นราชาดวงบั๊กว่ะ เฮียอีกตัวหนึ่งไม่มีทางได้แน่นอนอ่ะผมพูดแค่เนี้ย อีกตัวนึงเนี่ยเห็นปะคือมันยากโอคิคูอูเก้าสิบไปละคิคูโนโจกูนะเป็นสายน้ำเงินหมัดน้ำเงินนะครับผมอ่ะโอเค เพชรผมจะต้องอธิบายก่อนนะครับผมนะในกาชาของเฮเมโปกองทัพเรือเนี่ยนะครับผมจะมีทั้งหมดสามราวด้วยกันปกติกาชา step เนี่ยมันจะมีแค่สองราวใช่ปะแต่เนี่ยแม่งมีสามราวด้วยกันนะครับผมแล้วหนึ่งราวเนี่ยมันจะใช้เพชรประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเพชรตีเบ็ดเสร็จแล้วใช้ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบเพชรเรากดทั้งหมดสามราวใช่ไหมอ่าเนี่ย step หนึ่ง step สองเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ได้ใช้ห้าสิบ step สามก็ใช้แค่สี่สิบจะการันตีเป็นตัวสี่ดาวหนึ่งตัวแล้วก็ มีโอกาสได้เฮเมโป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน step หนึ่ง step สองก็คือจะเป็นเรื่องของแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าไม่มีทางได้อยู่แล้วนะครับผมนะเฮเมโปกองทัพเรือตัวนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ step หนึ่ง step สองคือ เลิกคิดไปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ step ที่ห้าผมพูดเลยว่า ได้แน่ๆหนึ่งตัวอยู่แล้วยี่สิบเพชร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะมันไม่มีทางได้ผมบอกแล้วอูอลิซิเบโลมาเฉยนะครับผมนะโอเค step สองสยองเกล้าอยากสยองไม่ได้วัยรุ่นจั่วเข้าให้ครับผมโบะเข้ามา เฮ้ยยังไม่มาครับผมนะเออแต่มันก็คือสมบัติทองแอคกูไปอย่างนั้นนะครับผมนะแอคทำไมกูไม่เข้าใจนะครับผมนะเออและ step สามก่อนที่จะไปกดผมไม่ขออะไรมากครับผมถ้าหากว่าใครสนใจรหัสดองยังไม่มีรหัสเริ่มต้น ห้าพัน เพชรมีโอกาสได้ถึง ห้าพัน เพชรเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทไปจัดกันได้ครับผมนะลิงก์ด้านล่าง description นี้กับ ซอมบี้ ขีด รัช ดอท เน็ต ถ้าหากว่าคุณดวงดีคุณอาจจะได้เรื่องของ อี เอ็กซ์ ด้วยก็เป็นได้นะครับผมนะแล้วไม่ได้มีแค่เกม One Piece Bounty Rush มีทั้ง Treasure Cruise Beat Web Soul และเกมอื่นๆอีกมากมายตู้การันตีก็มีนะของเกม One Piece Bounty Rush ต้องพูดก่อนว่าดูดีๆว่าโทรศัพท์มือถือของคุณนั้นเป็นระบบอะไรนะครับผมนะคุณก็กดระบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเนี่ยไปกดระบบผิดแล้วเพชรคุณจะหายและทีนี้คุณก็จะริบเงินคุณเลยอ่าเสียเงินฟรีไปเลยนะครับผมนะต้องระวังด้วยสกิปปักปะมาอู้จ้อยเอาอะไรได้แอดลาสเฉยเวลเจ็ดสิบครับผมนะมันเป็นตัวกระจอกหรือเปล่าเนี่ยครับผมนะ ถามว่ากระจอกไหมกระจอกนะครับผมแต่จากที่ผมเล่นนะโอเคอุ้ยมันยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ยากผมบอกเลยอุ้ยโอธรรมะจัง step ห้าผมบอกแล้วว่ากูไม่มีทางได้เป็นลูกรัก จี เอ็ม แน่ๆนะครับ เออลูกรักเกมนี้ไม่ใช่กูกูบอกแค่นี้นะกูเป็นลูกรักของเกมบีเบฟโซไปแล้วไงตอนนี้ step ห้านี่คือได้แน่ๆการันตีหนึ่งตัวก็ผมซิงเดบองเข้ามา Oh fuck yeah! ไอ้เหี้ยกูเป็นลูกรักเกม One Piece Bounty Rush เฮ้ย มันไม่มีทางได้ แต่มันได้ไงเหี้ย เฮ้ย กูเป็นลูกรักเกมนี้เหรอวะ ฮะ ไอ้เหี้ย อ่ะ step สองกับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางได้ก็พูดเลยครับผมนะเห็นไหม ผมบอกแล้วไม่มีทางได้ step สามยี่สิบเปอร์เซ็นต์ step สี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เชี่ยกูนึกว่าได้แค่ตัวเดียวสรุปว่าแม่งได้มาสามตัวมึงบ้าปะวะกลายเป็นลูก bug ไปแล้วไม่ใช่ลูกรักกู bug ครับผมนะอีเดลมาครับผมนะโอ้เชี่ย ตกใจมากเลยท่านผู้ชมมูจะบ้าตายครับผมนะเออและต่อมาคือ อือหือโบงเข้ามาอูโมเน่โมเน่เฉยครับผมนะ สิบห้า ผมมั่นใจว่าราวสองนี้นะเขาไม่มีทางให้ผมซ้ำแน่ๆสามตัวอย่างน้อยได้แค่หนึ่งตัวล้านเสร็จหนึ่งตัวคือกระจอกไอ้อะหนึ่งตัวคือกระจอก บอกแค่นี้บองเข้ามาเห็นไหมกระจอกกูบอกแล้วไงกระจอกบอกเก่งก็เจ๋งบอกจอกไง นะครับผมโอ้โหได้ได้ไงวะดวงแม่งเอาจัดเลยโอ้เวลเก้าสิบแล้วอ่ะ อ่ะกดกดอีกราวก็ได้เราได้จะกดแค่สองราว สามราวไปเลยครับผมนะโบเข้ามาโอ้ยากครับผมนะ เออ step สองพูดก่อนว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็คือศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะไม่มีโอกาสได้ อืม นะปุ๊บมันสิบสี่ จี อาร์ ธงทองอย่างนี้แล้วกระโดด skip มาต่อเข้ามาอู้เห็นไหมมันไม่ได้ครับผมนะเออ step สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ยากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยกูกดไปครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่ได้นั่นไงจินเบชายชาตรีมาอีกหนึ่ง แล้วกลายเป็นเพโยนาโฮโลโฮโลแล้วแบล็คมาเรียมาโอ้ อู้ ชายชาตรีกูว่าแปดสิบอันนี้ไม่ได้เป็นภาคโฮเค้กนะครับผมนะจะความตึงแล้วว้ายอดว่ะกับแบ็คมาเรียเจ็ดสิบครับผมนะ ไม่ขออะไรมาก step ที่สี่ขยี้ใจเธอบอกเขาให้เจียเข้าไปโอ้ step สี่มา step ห้าได้อีกหนึ่งตัวเวลร้อยพอดีอ่ะ เออคุ้มไหมลองคอมเมนต์บอกเลยครับผู้ชมเวลร้อยไปดิ คุ้มปะอ่ะผมถามแค่นี้อ่ะมีใครดวงดีอย่างนี้ปะอ่ะผมถามแค่นี้กดสาม step มาได้เนี่ยแต่ของผมก็คือเสียบัตรทองไปด้วยไง ถามว่ากูดวงดีไหมคอมเมนต์บอกเลยแล้วกันนะครับผมนะ boost สองไปเลยนะเออ skill หนึ่งของเขาเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะครับผมนะมันจะเป็นตอนที่ในภาคของ Water Seven นะครับผมหลัง เอ ดี เอส Lobby อ่ะ เอ ดี เอส Lobby บวกกันเสร็จอ่ะมันก็คือเฮเมโปเนี่ยเขาได้ใช้เอ่อ skill นี้วิ่งไปหาโซโลนะครับผมนะวิ่งเข้าไปซึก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 แล้วก็ยัดหน้าด้องครับผมนะแต่ก็คือแตก โดนโซโลตีแตกแป๊บเดียวนะส่วน skill สองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้เป็นตอนที่ หนึ่งพันเก้าสิบ หรือเปล่าไอตอน หนึ่งพันเก้าสิบ เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเฮเมโปกับนาวาโทฮิเบริเนี่ยเขาได้ไปขอความช่วยเหลือนะจากพลเรือตรีปินช์กูดนะเพื่อที่จะไปช่วยโคบี้ตอนนั้นโคบี้โดนหนวดดำลักพาตัวจับตัวไปไงเอออันนั้นอะทำการกดเพิ่มเวลไปเวลร้อยเลยตอนแรกแค่เอาเก้าสอง เก้าสองแล้วไปลงโซโล่โซโล่จะกลายเป็นเวลร้อยนะครับผมก็จะตึง แต่นี้ก็คือเอาเท่านี้ก่อนนะครับผมมันเป็นสายสีขาวเนาะเดี๋ยวผมก็เออแล้วก็พากองทัพเรือถ้าผมจะไม่ผิดก็คือไอ้รหัสเนี้ยผมไม่ได้เอาสิบแปดเหรียญมานะเหรียญสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ต้อง ค่อยๆหาทางทำไปนะครับผมโอเคเส้นเหรียญที่ผมใช้ก็คือเป็นเรื่องของฟรีเดสนะครับผมโดฟาแล้วก็เป็นลอเดโรซานะครับผมนะโดยการที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้เหรียญสามเหรียญที่ผมใช้นี้ก็ได้เพราะว่า คือไอ้สามเหรียญที่ผมใช้เนี่ยมันยึดสามสิบหกไงอ่าสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็มีเหรียญอื่นเหมือนกันที่ยึดสามหกเหมือนกันนะยึดตึงเหมือนกันนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเป็นการเริ่มกันดีกว่าเจ็ดหมื่นทีมเรานะครับผมนะ ซึ่งบล็อก โอ้โหหนัก เก้าหมื่นแปดทีมเขามีแต่เฮียอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหบังเจอบังไข่ด้วย เชี่ยกูว่าแย่แล้วล่ะสุดโอเค น่าจะไปยึดได้มั้งว่า แต่เอาจริงฝั่งนี้ไม่ได้เปรียบนะใครอยู่ฝั่งนี้นะครับกูยึดธงแรกก่อนขอยานะครับผู้ชม โอเคแล้ววิ่งมาปึ๊บโอเคแชงไม่น่ารอดครับผมโบรเข้ามาครับผมอุ้ย อะไรแชงอะไรเฮ้ยเชี่ยมันเก่งจังวะแชงอ่ะ เชี่ยละเชี่ยละ บันไลแล้วเฮียหนีดิรอพ่อตาลิบินหน่อยสัตว์อู้ไม่โดนไม่โดนเฉย ยึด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  ยังไงวะอ๋อแชงมาแชงแชงมาโอเคยึดก่อน โบเข้าไปอ่ะแชงให้แม่งยืนไปกูให้แม่งยืนไปเลยอ่ะมึงยืนไปเลยไอ้เฮีย กูไปสู้มึงละเออมึงลงไปนู่นอ่ะอันแหละอันแหละเออมึงยืนไปเอนั่นแหละ เอาเฮียแล้วลูฟี่มาไงวะไอสัตว์เอาดิเอาดิเฮียฟรีเอาดิแตกดิสัตว์ โอเคสวยยึดมา โอเคแชงยึดได้กูยึดได้เหมือนกันเดี๋ยวกูจะวิ่งยัดหน้าแชงเลยเดี๋ยวก่อนรอบเนี้ย ใช่แชงมันจะทำมุสลิกูวะ โอเควิ่งมาปื้อทำวิ่งมาโอเควิ่งกลับทำหลอกครับผมนะยัดหน้าไปดิเฮียอุ้ยเฮียไม่เข้าว่ะไอสัตว์ ร้องไห้ไปทีก่อนโอ้โหนะดอสไปทีครับผมตีตีตีครับผมตีตีตีเฮ้ยเฮียสู้แชงได้ไอสัตว์บูทบูทแล้วไงไอ้เฮียอุ้ยแตกแตกแตกแน่แตกแน่กูแตกแน่กูตายแน่อุ้ยไอสัตว์ยังรอดหาขี้ไม่เท่าไหร่ โอเคมึงเก็บเลือดไอ้สัตว์เก็บเลือดไอ้เฮียนี่เอาดิสัตว์เอาดิเฮ้ยเฮียแล้วก็ตีเฮียมึงอ่ะไอ้เก่งเฮ้ยโอเคคามุสลีมาเอาดิโดนอยู่ครับผมนะ เฮ้ยจิ๊กกึ๊บโอเคโอ้โหมันรู้ได้ว่ากูจะดอทวะไอ้เฮียเล่นเก่งชิบหายเลยสัตว์อือหืออือหือโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยร้องไห้ก่อนเอ้ยแตกไอ้เฮียจะแตกจะแตกจิ๊กกึ๊บ มันมันเออมันมันไม่เออมันยึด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 โอเควิ่งมานี่ก่อน ลูฟี่ลูฟี่เว้ยลูฟี่มาเว้ย ยัดหน้าลูฟี่ก่อนแหวะเข้าไปครับผมโอเคยึด ยึดตรงนี้ก่อนโอเค สวย ได้เลือดนิดนึงโอเค หนีก่อนหนีก่อนเฮียหนีก่อนไอ้สัส ไปเอไปเอไปเอ โอเคเอไม่มีใครมา เอไม่มีใครมาท่านผู้ชม ยึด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 แชงมาว่ะแต่แชงมาว่ะอย่าทัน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 เลยเฮีย นิดเดียวเองโอเคได้ไม่เป็นไรกูเอาปลาไหลมาก่อน กูยัดหน้าไปดิครับผมนะเอ้ยไม่ไม่แรงไม่แรงเท่าไหร่ไม่แรงเท่าไหร่ไม่เป็นไรสามสองหนึ่งจักกันเนาะโอเคยึดก่อน ยึดก่อนเอาคืนก่อน เอาชนะก่อนละกัน เอาชนะก่อนละกันขึ้นไปไหลมา จะขึ้นนึกโอเคขึ้นไปยึดไปโอ้โหแม่งทีมแม่งไม่ไหวจริงๆว่ะเอาจริงดูดิ จะสู้ได้ไงวะ นะครับผมนะโอ้โหไอสัตว์ เนี่ย มึงเห็นไหมตัวละครที่เล่นได้ เมตาด้านบน มึงหัดเลือกมามึงหัดทำบูทหัดทำเหรียญเนี่ยเซตเหรียญ เซต attack defender runner เออมึงคัด มึงดู มึงทำ นะ อ่าดูทีมผมกันขำๆไปอ่ะทีมเขาก็หูมีตึงๆนะดูครับ ปุ๊บอ่าโบอาโอ้โหทีมเราอ่ะกาลูกาล่าเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เฮียอะไรก็ไม่รู้ปวดหัวเลยทีมกู วิ่งมากลางแล้วกันอย่างน้อยก็ได้ยึดก่อนเว้ย โอเคโบเข้าไป อะไรใครวิ่งมาไอสัตว์ใครดำน้ำมาบอกอุ้ยไอสัตว์กำลังจะร้องไห้เลยเฮียแตกก่อนเลยโอ้มันเอาคืนว่ะ จักกันเนาะโอเคตีมาก่อนจินเบโดนอยู่จินเบโดนแรงอยู่วัยรุ่นลงก่อนแล้วกันโอเคยึดคืน โอ้ทันเหรอวะงี้ทันเหรอวะ ไปทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวย ไปจักกันเนาะโอเควิ่งมาครับผมอ่ะ โอ้ถ้าได้ถ้าได้ delay skill หนึ่งด้วยดีมากเลยน่าจะหาเรียน delay skill หนึ่งมาเอาจริง นะครับผมโอเคอุ้ยเฮียแตกไอสัตว์เอ้ยแล้วดอนไปแล้วด้วย ไอสัตว์โอ้โหแล้วดู boost overboost ร้อยสี่เอ็ดมึงไม่ไปอยู่ rank เอส เอส กันไว้เฮีย อารมณ์ อืมเฮีย โอ้โหไอสัตว์ กูยอมใจเลยอารมณ์ เฮียใครจะตีอ่ะสัตว์ใครตีก็ตีเด้อกูไปตีได้เฮีย โหแล้วมันอยู่ครบเลยอ่ะ อ่ะ ลอยมาฆ่ากูซะลอยมาเลย นั่นแหละ เออนั่นแหละเฮีย เออ อ่ะหลอดดอไปอืมอืมอืม อืมร้องไห้เลยเหี้ย เอาตรงๆต่อให้กูเล่นรหัสได้รหัสแบบ อะกูเอา overboost มาเลยอะรหัสกูตันๆมาเลยอะใช่ไหมแต่ทีมฝั่งตรงข้ามจับเจออย่างเงี้ยจับเจอทีมอย่างเงี้ยจะเล่นยังไงผมถามแค่นี้ครับ ไอ้นี่คือยังไหวอย่างข้างล่างอะเจออย่างเงี้ย เจอโรเจอร์อย่างเงี้ยอะ อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่อะดูทีมกูโอ้มีจาบาจาบากูว่าน่าจะไม่รอดอะ แต้มทีมกูก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นอ่ะรอดูค่ะดูค่าพลังเจ็ดหมื่นอ่ะดูทีมเขานะ ดูทีมเขานะ ผมว่านะเก้าหมื่นนะนะเก้าหมื่นแปด ดูเจอดิ เนี่ย ชิบเข้ามากูไปเยอะทองแรกก็ได้กูไปซีก็ได้ วิ่งมาเว้ยเอามันดอสไปแล้วอ่ะเฮียยัดไปก่อนแล้วกันไอ้เฮียดอสแล้วก็โอ้โหเจอเฮียนี่แกเอามันล้มมาก่อนโอ้โห ยึดดิเพื่อนยึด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  ยึดดิโอ้โหขอบคุณที่มาช่วยกูแล้วธงแรกไม่มีใครเอาเลยเฮียไม่เป็นไรกลับก่อนแล้วกันถ้าไม่ใครเอาโหไปเอาเองเฮียเอ้ยดูเล่นกันดิเห็นปะ ธงแรก ก็น่ารักกันเกินแบบเอออยาก ไม่อยากได้ธงแรกกันเลยน่ารักกันจัดเลยเออโรเจอร์เออต่อยเข้าไปนั่นแหละคาบุสลีมาเออเอาดิโรเจอร์ฟันฟันแรงอยู่แม่งแรงจัดอะตัวผมอะนี่เอาดิเอาดิ เนี่ยโรเจอร์แตกเห็นปะมันยากอะไรวะกูอยากรู้ถ้ามันเจออะไรที่สูสีมันก็สู้ได้ไงยึดไปนะ วิ่งมาวิ่งมาดักกูดักก่อน กูดักก่อนโคล่านี่ไงเหี้ยไง ยึดได้สู้ได้อ่ะตีกูมา เออแข็งมาเลยอ่ะยิงเลยอ่ะยิงกูมาดิอ่ะเนี่ยเงี้ย อ่ะมันเจอกูอย่างงี้มันก็สู้กูยังไงอ่ะมันตีกูยังตีไม่เข้าเลยอ่ะกูตีมึงอ่ะเนี่ยอ่ะ อ่ะร้องไห้ไปทีอ่ะเหี้ยอ่ะเอาดิเอาดิอ่ะ อ่ะอยากสู้กูไง อ่ะสู้กูไงขวาถามหน่อยจิ๊กกึก เออ perfect dodge อ่ะ perfect ไปดิ perfect ว่าไง เออ perfect ว่าไงยึดไป อ่ะแฟรงกี้โชกุนมาเนี่ยแตกเงี้ย อ่ะสู้กูไงกูถามหน่อย อันเนี้ยปึ๊บทีมกูอย่างนั้นอีกแล้วอ่ะยึดไป บล็อกเข้ามาโอเคบึ้มเข้าไปโอเคใครมา อ่ะปล่อยมาจึ๊บโอเคครับผมตีไปแตก อืมสลับไปอ่ะ เออคามุสลีมาอะไร โรเจอร์อ๋อครับผม บัฟหน้าไปดิครับผมนะยังไงอ่ะ ขึ้นมาหลอนไปหมดหลอนกันหมดเฮียหลอนกันหมดอ่ะมากี่ไฟจี้ตูดมาอืมกูไม่ตายด้วยอ่ะ อ่ะมาตีมาจากกันเนาะ เอามันดอทไปแล้วนี่เฮ้ยดอทไปแล้วก็โดนกูดิอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะสู้กูไงกูอยากรู้ถ้ามันเจอแบบทีมอย่างกูอ่ะ ก็สู้ไม่ได้ก็อยู่แค่แรงบีไงเอ็ดแค่แรงเอเดนผมว่าก็ไอ้นี่อยู่ดีว่ะก็ตึงอยู่ดีว่ะเอาจริง เอามา อย่ายึดบีไปอ่ะเนี่ย กูยึดบีไปอ่ะเขายึดนู่นยึด เอ ไปให้เขายึดไปเออปล่อยไปนั่นแหละดอทไปเตะไปนั่นแหละติดวืดครับผมเขาเรียกว่าวืดเขาเรียกวืดเขาเรียกวืดครับผมนะ ร้องไห้แงแงมาครับผมนะโอเคปึ๊บอ่ายิงกูอีกอ่ะยิงกูมา เออเออเอาเลยเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลยจ้าอ่า เต็มที่กูอ่ะอ่ะเต็มที่เลยอ่ะเต็มที่เลยอ่ะ อ่ะหมุนเตะอืมอืมอ่ะ อ่ะเอออ่ะ อ่ะดูทีมกูอ่ะยึด โอ้โหสู้ไงวะเนี่ยดูอ่ะแพ้อีกเออ ตัวแม่งสะทุนหมาจริงไอ้เฮียโบอาเนี่ยโคตรสุดยอดเลย เมื่อกี้คิดกลับกันถ้ากูวิ่งยึดอย่างเดียวเนี่ย กูจะชนะไหมมีสิทธิ์นะผมว่ามีสิทธิ์ชนะถ้าวิ่งยึดอย่างเดียวนะ โอเคสุดแล้วแต่ขอบคุณมากที่รับดูจนจบครับตัวแม่งโหดอะเอาง่ายๆผมชอบอะตัวเนี้ย นะเออก็ลองลองไปหาเล่นดูเนาะตัวเนี้ย โหดโหดเล่นได้ เออ เล่นได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าในแรง S S N เงี้ยจะจะจะเล่นไหวหรือเปล่านะตัวมันก็ต้องแบบสเต็ปนิดนึงอะนะ ถ้าเล่นอะ สุดแล้วแต่ ความตึงไม่ตึงมันต้องสเต็ปนิดนึง นะครับผม ขอบคุณมากที่รับดูจนจบครับ แล้วก็ขออภัยในคำหยาบด้วยครับผมสวัสดีครับ